ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณฮะ ตอนนี้น้ำปานะจะไหลออกมาแล้วครับผม แป๊บนึงนะฮะ คุณแม่เสื้อส้มเพิ่งเพิ่งมาเมื่อกี้ไง เพลงสุดท้าย พอเพลงจบอะไรวะ กูเต้นตั้งนานไม่ออกมา อะไรนะครับคุณแม่ ขออนุญาตนะครับ ได้ครับมา นะครับ อ่า หันไปพอดีเลยคุณแม่บอก อะไรวะ เขาร้องตั้งนานไม่ออก มันทนไม่ไหวไง โดนทาสจับปูเข้าไปใช่ไหมครับคุณแม่ มันไม่ไหวอะเนาะนะฮะ <laughs> ไม่กล้าเหรอครับ เป็นอะไรทำไมไม่กล้าสวยขนาดนี้ทำไมไม่กล้าได้ไง เรามีความสวยแล้วก็ต้องเอาออกมาโชว์สิครับคุณแม่ อะไรนะครับ อะไรนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ฝั่งนี้ว่าไงครับ อะไรนะฮะ อ๋อครับผม ให้หันมาทางนี้หน่อย โอเคครับ หันแล้วฮะโอ้ย รางวัลนะครับ โอเคครับ หล่อไหมครับ ฮะ อย่ามาชมสุ่มสี่สุ่มห้านะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ วันนี้คือแบบร่างกายไม่ไม่เต็มร้อยจริงๆ แต่ว่าหัวใจเนี่ยสู้เต็มที่เลยนะครับ เพื่อแฟนๆนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปช่วงท้ายกันนะครับ เรามีรางวัลนะครับ มามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่มาให้กำลังใจกันค่ำคืนนี้อ่ะค่ำคืนนี้ซะแล้ว วันนี้นะครับ <laughs> ยาออกฤทธิ์แล้วมานะครับผมเรามี gift voucher นะครับมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับ จากร้านอาหารหงเปานะครับผมนี่ ห้าร้อยบาทสี่ใบนะครับ นี่นะครับผม เราไม่ได้คิดมาด้วยว่า เราจะทำยังไงกับรางวัลนี้ดีนะครับเอางี้แล้วกันง่ายๆครับใครมีเหรียญสิบสองเหรียญนะครับเดินมาหาผมเลยเดี๋ยวผมให้บัตรไปเลย รับประทานอาหารฟรีนะครับห้าร้อยบาทนะครับจากร้านหงเปานะครับ ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยนะครับขอสี่ท่านนะครับขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยสี่ท่านแรก สี่ท่านแรกตรวจเลยครับเหรียญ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 สิบสองเหรียญ อ่าหนึ่งคนไปก่อนเลย โอ้โห ได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็นใจโอเคจบตรงนี้ก่อนนะครับจบตรงนี้ก่อนคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่มาที่ อ่าโอเคนะตรงไหนเอาตรงไหนก่อนเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับขอขอสี่คนนี้อ่ะคุณแม่ผมจำได้คุณแม่มาทีหลังคุณแม่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณแม่มานี่คุณคุณแม่มานี่คุณแม่มานี่อ่าเดี๋ยวขอขอตรวจก่อนนะครับขอตรวจสี่คนนี้ก่อนคุณแม่เป็นเอ่อรอรอรอแป๊บนึงนะครับมา อ่าเหรียญสิบสองเหรียญอ่ะไปคุณแม่ไปก่อนเลยครับคนแรกนะครับเหรียญสิบอ่าสองเหรียญโอเคสามมีไหมครับเหรียญสิบสองเหรียญโอเคอยู่ครับ เอ๊ะทำยังไงดีเอาคุณแม่อยู่อ่ะเดี๋ยวผมหารางวัลให้คุณแม่อยู่อ่ะไหนๆก็มาแล้ว นะฮะอืมสวยจังเลย อาหมวย อาหมวยชื่ออะไรอาหมวย
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เล็กค่ะ
เล็กเหรอครับอืมน่ารักจังเลย เจ็ดสิบห้าแล้วเหรอครับโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าถึงเลย ฮะ เหลือยี่สิบห้าโอเคลดลดให้เนาะคนรู้จักกันนะครับมีแฟนยัง
เสียแล้วค่ะ
แฟนเสียแล้วโอ้
สองค่ะ
ลูกสาวสวยไหมสวยเหรอลูกสาวอายุเท่าไหร่
สี่สิบค่ะ
อ๋อโอเคครับ แต่งงานแล้วด้วยเหรอครับโอเคครับเราไปหาคนแรกก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออยโอ้โหสวยจังเลยนะครับเนี่ยมากับใครครับ
ค่ะ มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวด้วยโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเบิร์ตจะให้ บัตร voucher นะครับห้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าจะให้เลยมันก็ง่ายไปเนาะนะครับเดี๋ยวคุณแม่ลองอพูดตามผมเนาะ นะครับผมแล้วก็ถ้าคุณแม่พูดได้เดี๋ยวผมให้เลยง่ายๆกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานี
แล้วก็เดี๋ยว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 โอเคครับอ่าโอเคแม่เถอะพูดตามนะครับแป๊บนึงนะครับกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียว หิ้วหวีไป หิ้วหวีมา
เออ โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณแม่รับไปนะครับขอบคุณครับ มา ท่านที่สองนะครับผม อ๋อเหรียญสิบผมไม่เอาครับคุณแม่เก็บไปผมแค่อยากดูเฉยๆนะครับโอเค <laughs> มีการจะเอาเหรียญสิบให้เราด้วยอ๋อโอเคครับคุณแม่ลงลงได้เลยนะครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ออยหน่อยนะครับ โอเคครับ โอ้จะเรียกคุณแม่ดีไหมเนี่ยสวยขนาดนี้ได้นะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิวค่ะ
คุณแม่จับจับไมค์นะครับชื่อจิวนะครับ
ค่ะ
มากับใครครับวันนี้
มากับเพื่อนๆครูๆที่นั่งตรงนี้
แฟนมาไหม
ไม่มี
ไม่มี แล้วแล้ว มีไลน์ไหมมีไลน์ไหม แซวเล่นอ่ะมาเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะให้ บัตร gift voucher คุณแม่นะครับห้าร้อยบาทจากร้านหงเปานะครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่พูดไปแล้วเนาะท่านแรกนะครับคุณแม่พูดเอาง่ายๆง่ายกว่าคนเมื่อกี้นะครับ เอา ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไปกัดหมีของตะมอย เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะ ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไปกัดหมีของตะมอย
ตะมอย
ตะมีก่อน ใจร้อนจังเลยแล้วตะมีก่อนจะไปตะมอยยังไงล่ะ ตะมีเลี้ยงหอยตะมอยเลี้ยงหมีหอยของตะมีไปกัดหมีของตะมอย
ตะตะมีเลี้ยงหอยตะหมอยเลี้ยงหมี หอยของตะมีไปกัด หมีของตะมี
เกือบแล้ว เกือบไม่ใช่หมี อ่ะเชิญครับขอบคุณนะครับตบมือให้กับคุณแม่จิวหน่อยครับ เชิญครับผมเชิญครับ
คุณค่ะ
อ่าครับผม มาสิ เหมือนไม่ค่อยอยากได้บัตรแล้วนะเราอ่ะ เอาง่ายๆเหรอ เอาง่ายๆนะ อ่าโอเคเอ้ยมีใครหายไปไหมเนี่ยไม่มีนะครบอ่าโอเคนะครับ โอเค นะครับเอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆกับคนเมื่อกี้นะเอาสั้นๆดีกว่านะครับสงสารนะครับนี่เป็นแฟนคลับน้องแบงค์ด้วยไหมครับอ๋อโอเคเดี๋ยวผมช่วยช่วยแฟนคลับน้องแบงค์นะครับมา อ่า อาเฮียหลีอาหลีเฮีย ง่ายๆ
อาเฮียหลีอาหีเฮีย
ไว ไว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  อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียเราต้องมั่นใจเราสั้นกว่าคนอื่น อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลียหีอาหลี
พอนะพอโอเคพอจะเป็นมือไหนครับหรือสัมภาษณ์เลยชื่ออะไร
ชื่อใจค่ะ
พี่ใจนะครับผมอ่ะโอเคครับอืม เอาสั้นๆเหรอ อะไรดีนะเนี่ยคิดไม่ออกแล้วพ่อบ๊อกสวัสดีครับพ่อบ๊อกช่วยผมหน่อยได้ไหมเนี่ยเหลืออีกสองคน ไม่เอาเหรอ อะไรนะครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้วหนูก็ต้องรอสิลูก ไม่สัมภาษณ์แล้ว ไม่ไล่หรือต้องอยู่สัมภาษณ์ จะมากลัวไม่ไล่เมื่อกี้เต้นไม่สนใจใครเลย จะถ่ายรูปอย่างเดียว อ่ะโอเคมาเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกผมก็จะผิดเหมือนกัน ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อ่า โอเคครับไปครับ ถ่ายรูปหน่อยอ่ามาถ่ายรูปหน่อย คนไหนครับกล้องไหนล่ะ อ่ากล้องนี้ อ่ะแล้วมือยังไม่ concentrate เลยตอนนี้นะฮะ คนไหนอ่ะ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ
หรือมาอาหมวยมาหามาหาเฮีย
ชื่อเล็กค่ะชื่อเล็กค่ะ
อาหมวยเล็ก
จ๋า
จ๋าด้วยมีใครเรียกอาหมวยเล็กไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีผมคนเดียว
จ้า ถูกต้องค่ะ
งั้นเรียกเอาไว้ให้ผมเรียกคนเดียวนะครับผมอ่าโอเค
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าจะเอาเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
อยากพูดแบบเมื่อกี้ไหมอยากพูดไหม
ไม่ไม่อยาก
มันยากไปเนาะโอ้เอ็นดู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว หอมแก้มผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องถามความยินยอมก่อน ได้ไหม
อะไรนะคะ
เล่นเกมมันยากไป
ใช่
หอมแก้มกล้าไหมกล้าไหม
กล้า
เดี๋ยวให้หอมแล้วก็เอาบัตรไปเลย
ได้
นะ
โอเค
โอเคเอามาเดี๋ยวนับก่อนนับก่อนดูเขา จะถ่ายลงถ่ายรูปนับก่อนหนึ่งสองสามแล้วก็ค่อยหอม อ่ะหนึ่ง สองสาม
ค่ะ ขอบคุณหล่อมากๆค่ะ
กลับบ้านยังไง
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ ให้เบิร์ดไปส่งไหม
ได้ จัดไป
ขอบคุณแม่เล็กนะครั
ขอบคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับครับผมเอาบัตรเอาลืมเอาขอโทษครับมีทัวร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ